วันนี้ ถ้าชีวิตคุณโดนวิกฤตเล่นงาน
ให้โอกาสผมอีกทีหนึ่งนะเจ๊นะ
เสียเวลานะพี่เถอะ
ทุกสิ่งที่ทำมา หมดสิ้น ไม่เหลืออะไรเลย ผมมีเครื่องมือทำกิน ที่เหนือกว่าทุกเทคโนโลยี เครื่องมือที่จะทำให้คุณ กลับมาลืมตาอ้าปาก เครื่องมือที่จะทำให้คุณ กลับมาสู้วิกฤต
อะไรวะ
ไหนอะเครื่องมือ
อ่ะดูดีๆ
จะบอกว่ามีแต่มือ
ไม่ใช่แค่มือ เรายังมีแขน มีขาที่ยิ่งใช้ยิ่งแกร่ง มีบ่าที่พร้อมแบกรับทุกปัญหา มีตา มีสมอง ที่ยิ่งแก้ปัญหายิ่งเก่ง และหัวใจ ที่พลังไม่เคยหมด ร่างกายของคุณ คือเครื่องมือที่ดีที่สุด ดูแลร่างกายของคุณให้ฟิตเพื่อสู้วิกฤต ซุปเปอร์ไฟต์ เครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดสกัด ฟิตชีวิต สู้ทุกไฟต์ ซุปเปอร์ไฟต์